สวัสดีค่ะลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะทางร้านนะคะ มีเครื่องประดับงานสวยๆนะคะ มาแนะนำให้ชมกันอีกแล้วค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาเครื่องประดับใส่ออกงานค่ะลูกค้าขาอยากให้รับชมชุดนี้เลยนะคะ ชุดนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าพิเศษมากๆนะคะ ด้วยดีไซน์เนี่ยผสมผสานมากๆนะคะ ระหว่างเอกลักษณ์ความเป็นไทยนะคะ ที่เรานำมาใส่ในเครื่องประดับของทางร้านเรา และชุดนี้ค่ะเป็นงานสั่งทำพิเศษที่ออกแบบโดยทางร้านเราจริงๆนะคะ ลูกค้าจะหาที่อื่นไม่มีเลยนะคะ ตรงกลางค่ะโดดเด่นด้วยงานทองที่เป็นงานทองลายดอกพิกุลแบบนี้นะคะ ล้อมด้วยงานเพชรจับขอบนะคะ ระหว่าง2ดอกเนี่ยเราใช้เป็นดีไซน์ของงานโซ่ค่ะ ลายโซ่แบบนี้นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าดีไซน์ต่างๆที่เรานำมารวมกันค่ะ จะเป็นลักษณะของดีไซน์ของงานไทยโบราณของเรา งานทองสุโขทัยนะคะ มาประยุกต์เข้ากับงานเครื่องประดับแฟชั่นแบบสมัยใหม่นะคะ ทำให้ชุดนี้ค่ะลูกค้าขาสามารถใส่กับชุดไทยก็สวยมากๆนะคะ หรือลูกค้าจะนำไปใส่กับชุดราตรียาว ชุดราตรีตอนกลางคืนเนี่ยก็ได้เช่นกันค่ะ ชุดนี้ค่ะจะให้สีนะคะที่เป็น2สีด้วยกันนะคะ สีแรกตรงกลางโดดเด่นด้วยงานทองนะคะ ของเราจะใช้เรือนงานเศษทองค่ะ นี่ค่ะเรือนงานเศษทองขึ้นแบบขึ้นเรือนกันแบบสวยละเอียดปราณีตมากๆนะคะ ด้วยงานเอกลักษณ์แบบไทยๆเราต้องใช้ตะขอตัว S แบบนี้มีตาปั๊มให้เรียบร้อยนะคะ ด้านหน้าถ้าลูกค้าสังเกตค่ะจะเป็นงานสลับกันระหว่างงานทองและงานทองคำขาวนะคะสำหรับการจับขอบเพชรทำให้เพชรเนี่ยดูสว่างขึ้นแล้วก็สวยนะคะ ของเราค่ะลูกค้าค่ะเราใช้เพชรสวิตคัตนะคะ เพชรสวิตคัตจะเป็นเพชรน้ำขาวใสไม่มีตำหนินะคะ เล่นแสงได้ดีนะคะกล้ารับประกันเลยลูกค้าขาเทียบงานเพชรแท้ได้เลย มองด้วยตาเปล่าดูไม่ออกนะคะ ยกเว้นส่องกล้องหรือว่านำเข้าห้องแลบเท่านั้นนะคะ ชุดนี้สวยมากๆนะคะ ใช้เป็นงานเพชรสวิตค่ะ แล้วก็การฝังใช้ลักษณะของการฝังจับขอบ การฝังแบบนี้การเป็นการฝังแบบงานไทยโบราณเช่นเดียวกันนะคะสำหรับสร้อยคอค่ะลูกค้าขาเดี๋ยวให้ดูสร้อยคอก่อนสร้อยคอนะคะเป็นลักษณะของสร้อยคอเข้าชุดเช่นเดียวกันค่ะ ด้านล่างนะคะจะเป็นมีห้อยจี้ดอกไม้1ดอกด้วยนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นงานเข้าชุดกับสร้อยข้อมือเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวจี้ก่อน นี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ตัวสร้อยค่ะจะเป็นงานของเป็นดอกไม้รอบรอบเส้นแบบนี้เลยจนถึงด้านหลังเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ด้านหลังสำหรับสร้อยคอพร้อมจี้ก็จะมาเป็นตะขอตัว S แบบเดียวกันนะคะ เข้าชุดกันเลยสร้อยคอและสร้อยข้อมือค่ะ ชุดนี้ค่ะนอกจากจะให้ความเรียบหรูค่ะ ยังให้เสน่ห์ความเป็นไทยแล้วก็ให้ความหวานด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถใส่เข้ากับชุดไทยหรือชุดราตรีแล้วก็เข้าได้กับทุกสีเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่กำลังมีแผนจะออกงานค่ะลูกค้าขาหรือว่าเป็นคนอาจจะมีโอกาสได้ออกงานเนี่ยนะคะแล้วอยากหาเครื่องประดับสักชุดหนึ่งใส่ซื้อติดไว้ก่อนแล้วแบบได้ใช้แน่นอนค่ะ แนะนำเป็นชุดนี้เลยนะคะ นอกจากสร้อยคอแล้วก็สร้อยข้อมือค่ะลูกค้าขามีต่างหูเข้าชุดด้วย ต่างหูต้องบอกว่าเป็นต่างหูที่ดีไซน์มาน่ารักมากๆนะคะ เป็นดีไซน์รูปดอกไม้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงกลางเป็นงานดอกพิกุลฉลุแบบไทยนะคะ ล้อมด้วยงานเพชรล้อมนะคะ เป็นการทำฝังจับขอบด้วยงาน เป็นงานทองคำขาวนะคะสำหรับตัวแป้นล็อกก็จะเป็นแป้นแบบนี้ค่ะ สวมใส่ง่ายแป้นล็อกแน่นหนาแข็งแรงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับต้มต่างหูนะคะ แล้วก็จะมีสร้อยข้อมือเข้าชุดกันด้วย นี่นะคะ ต้องบอกว่างานมาน่ารักมากค่ะชุดนี้ แล้วก็ เรากล้าดูให้ทุกรายละเอียดทุก detail เลย ลูกค้าดูตัวเรือนด้านในก่อน การขึ้นแบบขึ้นเรือนเนี่ยสวยงามปราณีตมากนะคะ เป็นงานสั่งทำพิเศษของทางร้านเลยนะคะ ถ้าลูกค้าเนี่ยบอกว่าอยากได้เครื่องประดับชุดหนึ่งที่ใส่แล้วสวยมั่นใจนะคะ งานมาเนี่ยละเอียดนะคะ ใช้ทนนะคะ แล้วก็ ลักษณะของตัวงานเนี่ยเป็นแบบขึ้นเรือนมาอย่างดีเนี่ยต้องของเราเลยนะคะ ก็ลองเลือกใช้ดูนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังจริงๆ แล้วของเราค่ะลูกค้าขาสินค้าทุกชิ้นนะคะ สินค้าทุกชิ้นของเราเนี่ยสต็อกเองสั่งทำเองนะคะล็อตนี้มาก็จะมีอยู่ประมาณ 3 ชุดนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจค่ะลูกค้าขารีบทักติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูภาพรีวิวต่างๆได้เลย เวลาสวมใส่ขนาดแค่ไหนเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมีน้องแอดมินบริการให้ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจทัก inbox เข้ามาค่ะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ โอกาสหน้าถ้ามีชุดงานมาสวยๆ งานใหม่ๆแบบนี้ก็จะนำมารีวิวให้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ